นี่นะคะเราก็กำลังเด็ดต้นตะไคร้อยู่นะคะ นี่นะคะ กำลัง
น่าทำอะไรน่ะ
ทำอาหาร
ยิ้มหน่อยสิคะ
ทำอาหารค่ะ ทำอาหารให้คุณพ่อกินนะคะ
เหรอคะทำอะไรคะจะกินได้จริงไหมคะ
กินได้จริงค่ะ
เฮ้ย
มันเป็นผักที่มีโปรตีนมากเลยนะคะ คุณพ่อพร้อมจะกินหรือยังคะ คุณพ่อพร้อมจะกินหรือยังคะ
ไม่พร้อมค่ะ
<laughs> ก็คุณพ่อยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลยค่ะ
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆที่รักในการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ออกตกปลานะครับแต่ว่าจะมาขออนุญาตแนะนำการผูกตะกร้อตกปลาในแบบ <laughs> อะไรนะลูก จะมาผูกตะกร้อตกปลาในรูปแบบและสไตล์ของตกดิน Fishing to Eat ครับเนื่องจากว่าเวลาผมไปตกปลาเนี่ยเดี๋ยวก่อนลูก ไปตกปลาเนี่ยนะครับน้าๆหลายท่านที่เห็นตะกร้อที่ผมใช้เนี่ย ก็บางคนก็มาสอบถามว่าขายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ให้ราคาเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาท ซึ่งผมก็ รับข้อเสนอประมาณนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเหตุผลอะไรหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเวลาครับ ก็เลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมา ผูกตะกร้อแบบที่ผมใช้อยู่เนี่ยครับที่น้าๆหลายๆท่านสนใจเนี่ยครับให้ได้รับชมกันในคลิปนี้ครับ โอ้วันนี้ก็มากับลูกสาวอีกเช่นเคยครับไม่ยอมห่างเลยครับ ก็ แกล้งๆสนๆดื้อๆอยู่ตามภาษาครับ ครับโอเคครับนะนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตะกร้อแบบนี้ผูกแล้วผมเชื่อว่าหมานแน่นอนครับเว้นแต่อย่างเดียวว่าผูกออกมาแล้วมันสวยแล้วไม่อยากเอาไปตกนะครับโอเคครับเราไปเริ่มผูกตะกร้อในรูปแบบและสไตล์ของตกดิน Fishing to Eat กันเลยครับ ไปครับผม
และตอนนี้นะคะก็จะทำอาหารให้คุณพ่อกินนะคะ
ทำเมนูอะไรคะลูก
เมนู ขนมปิ้งม้วนค่ะ
เฮ้ย ก่อนที่ผมจะพาไปผูกตะกร้อแล้วก็แนะนำวัสดุอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมพาดูตะกร้อถ้าเราผูกเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นตะกร้อที่ผูกเบ็ดไว้สามตัวนะครับ ก็หน้าตาดูดีสวยงามครับแทบจะไม่อยากเอาไปตกปลาเลยครับอยากจะเอาเก็บไว้เป็นงานฝีมืองานประดิษฐ์ครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับ ก็จะมีเข็มนะครับ ไฟแช็ก ตะกร้อ หัวรีเวต สายยางหรือว่าสายดูดน้ำมันที่ผมซื้อมาจากร้านขายวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับ กิ๊บ ลูกหมุน ตรงนี้ก็จะเป็นเบ็ดเบอร์สองจินุตูดแบนนะครับ ลูกปัดใสครับ กรรไกร ไขควงปากแฉก คีม สาย พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ เส้นใหญ่หน่อยเพราะผมจะเอามาทำแกนของตะกร้อนะครับ สาย พี อี สอง ยี่สิบ ปอนด์ครับ เส้นเล็กนะครับ อันนี้ผมจะเอามาไว้ผูกตัวเบ็ดครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นค้อนครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ทุกท่านครับ นี่ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เราทำไว้สำหรับการผูกเบ็ดนะครับ เพราะว่าการผูกเบ็ดของเราเนี่ยเราผูกคนเดียวนะครับ ไม่มีคนดึงสายให้นะครับ ก็จะเริ่มจากเก้าอี้ไม้นะครับ หรือว่าเป็นท่อนไม้เฉยๆก็ได้ครับ ที่เราสามารถ ขันตะปูเกลียวลงไปแบบนี้ได้ครับ แล้วก็ผูกกับ กิ๊บแบบนี้ครับ ถัดมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมใช้เป็นขอบประตูบ้านเลยครับ ขันตะปูเกลียวเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ผูกสาย พี อี เข้ากับ กิ๊บแบบนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มผูกตะกร้อของเรากันเลยครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ เราตัดสาย พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ม้วนนี้นะครับ ตัดหนึ่งเส้นนะครับ ให้มีความยาว หกสิบ เซนติเมตรครับ จากนั้นก็ตัดสาย พี อี สอง ยี่สิบ ปอนด์นะครับ ม้วนนี้นะครับ ตัดสองเส้นครับ ให้มีความยาวเส้นละ หกสิบ เซนติเมตรเช่นกันนะครับ ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นำปลายของสาย พี อี นะครับ ทั้งสามเส้นนะครับ สอดเข้าไปที่รูของลูกหมุนนะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้ครับ
ขอนั่งเด้อ
จากนั้นผูกเฉพาะนะครับ ปลายของสาย พี อี สอง นะครับ สาย พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นั่นปล่อยทิ้งไว้นะครับ เนี่ยครับ ผูกปลายเฉพาะในส่วนของ สาย พี อี สอง ครับ ผูกให้แน่นๆเลยนะครับ ตรงนี้ผูกตายเลยครับ นี้ผมไม่ผูกเป็นเงื่อนนะครับ ผูกเอาแบบง่ายๆครับ เพราะสุดท้ายเราจะต้องตัดทิ้งนะครับ ผูกทบสองทบนะครับ ก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นฝั่งของลูกหมุนนะครับ ก็ทางนี้ก็เป็นฝั่งของ การผูกปมเชือกไว้นะครับ นี่ครับ สาย พี อี ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็ นี่เอาลูกหมุนมาคล้องเข้าไปกับกิฟตัวนี้ครับ ที่เราได้เตรียมไว้คล้องให้เป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอาปลายเชือกที่เราทำปมไว้ครับ เนี่ยครับปมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ มาคล้องเข้ากับ กิฟ ที่อยู่ในฝั่งของเก้าอี้เมื่อกี้ครับ ก็ผมก็คล้องเข้าไปแบบนี้ครับ พอคล้องเข้าไปแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ขยับเก้าอี้ครับ ให้สายตรงนี้มันตึงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ขยับเก้าอี้ห่างออกมาครับ ให้ตึงๆนะครับ แล้วเราก็นั่งทับครับ นั่งทับให้สายตรงนี้ตึงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ไม่ต้องตึงถึงขั้นขาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาถักชิ่งหน้าของตะกร้อเรากันนะครับ โดยใช้สาย พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เส้นนี้ครับ เส้นที่เราไม่ได้ทำปมไว้นะครับ เป็นตัวถักนะครับ มันก็จะมีอยู่สองเส้นนะครับ ก็คือจริงๆมันเชือกเส้นเดียวนั่นแหละนะครับ แต่เรามาทบตรงนี้มันกลายเป็นสองเส้น ให้เราแบ่งเชือก นี่ครับสองฝั่งนี้นะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ ความยาวเท่าๆกันครับ นี่เชือกสองเส้นนี้นะครับ จากนั้นให้ทำแบบนี้นะครับ เริ่มจากมือขวานะครับ มือขวา จับ แล้วให้ปลายเชือกเนี่ยมันลอดเชือกที่เป็นตัวกลางเนี่ยครับ ลอดลอดอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วมาทับเชือกฝั่งซ้ายแบบนี้ครับ นี่นะครับ ทับ จากนั้นใช้มือขวาเราเนี่ยจับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ปุ๊บ แล้วสอดเข้าไปฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับก่อน แล้วก็ดึงลูดขึ้นไปจนสุดตรงลูกหมุนนะครับ ดึงลูด ฟึบขึ้นไปแบบนี้ครับ นี่ครับ จากนั้นทำสลับกันครับ เมื่อกี้เนี่ยเราเอาฝั่งขวามาทับฝั่งซ้ายแบบนี้ แล้วดึงแบบนี้นะครับ คราวนี้ให้ทำสลับกันคือเอาฝั่งซ้ายนะครับ ทับฝั่งขวาแบบนี้ครับ แล้วก็ จับดึงขึ้นข้างบนแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงลูดครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น ขวาทับซ้าย จับแล้วก็ ดึง แล้วก็จะเป็นซ้ายทับขวาแบบนี้นะครับ จับแล้วก็ ดึง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ขวาทับซ้ายจับ ดึง ซ้ายทับขวา จับ ดึง ขวาทับซ้าย ดึง ซ้ายทับ ขวา เวลาดึงต้องลูดเชือกตรงกลางนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไม่สวยนะครับ นี่ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับถักเสร็จหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับความยาวก็เอาตามแต่ที่เราชอบเลยครับ เดี๋ยวเราจะ ทำเป็นปมไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับ เพื่อให้มันกั้นกับหัวรีเวทสักหน่อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ ตัดปมตรงนี้ที่มันลอยอยู่เนี่ยครับตัดทิ้งเลยนะครับ ปลายของสาย พี อี ทั้งสี่เส้นนะครับนี่ที่เราตัดเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำปมไว้ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมทำไว้หนึ่งปมแล้วนะครับเดี๋ยวทำอีกปมหนึ่งให้มันใหญ่ ขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงครับ มันจะได้ล็อกกับหัวรีเวทได้นะครับไม่รูดนะครับ ถ่ายวิดีโอไปด้วยทำปมเชือกไปด้วยมัน มันเป็นตำแหน่งที่ผิดท่าผิดทางนิดหน่อยครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้ามันดูไม่เพลินยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ จับแต่ละเส้นดึงนะครับดึง ดึงให้ปมมันกระชับนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาปลายทุกเส้นนะครับของสาย พี อี เนี่ย ไปสอดใส่ตรงหัวรีเวทครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ ใส่ทางฝั่งมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ที่เป็นแบบนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหัวบานๆแบบนี้ครับเราใส่ทางนี้นะครับ นี่ครับใส่เข้าไปทุกเส้นเลยนะครับแล้วก็ รูดให้มันมาชนกับปมที่เราทำไว้แบบนี้ครับ มันไม่สามารถรูดขึ้นไปข้างบนตรงนี้ได้แล้วนะครับนี่ครับแน่นมากครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับตอนนี้ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรานำสาย พี อี สอง นะครับร้อยใส่เข็มแบบนี้ครับ แล้วก็ เอามาอุ้ย แล้วก็เอามา แทงให้มันทะลุออกด้านข้างนะครับของสายยางตัวนี้นะครับ ให้มันทะลุออกกึ่งกลางพอดีนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยครับแทงทะลุออกมาแบบนี้ครับ ดึงครับ นี่ครับ ทำแบบนี้สองเส้นนะครับเพราะเราต้องการจะผูกเบ็ด สองตัวนะครับรวมกับตัวท้ายอีกหนึ่งตัวเป็นสามนะครับ ทำขั้นตอนนี้สองเส้นครับ เส้นที่สองก็แทงให้มัน ทะลุฝั่งตรงข้ามนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ สองเส้นออกด้านข้าง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ แล้วเอาสาย พี อี ทุกเส้นที่เหลือครับ สอดใส่เข้าไปในรูของสายยางตัวนี้จนครบทุกเส้นนะครับ เริ่มจาก พี บิ๊ก ก่อน แฟบใส่เข้าไปครับ แล้วก็ พี อี สอง ใส่เข้าไปอีกสองเส้น นี่ครับก็จะครบทุกเส้นนะครับแบบนี้ครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รูดครับรูดสายยางตัวนี้ครับให้เข้าไปสวม แกนรีเวตตรงนี้พอดีนะครับนี่ครับมันจะสวมแล้วก็ไปชนกับ กับหมวกหรือว่าไอ้ส่วนบานๆของหัวรีเวตเนี่ยครับ ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ขั้นตอนนี้ครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะร้อยสาย พี อี นะครับเป็นสาย พี อี ที่มันออกมาจาก ไอ้ ลูกยางหรือว่าจุกยางตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวกับสองเส้นที่เราจะผูกเบ็ดนะครับ นี่ครับ ร้อยเข้าไปที่ลูกปัดทั้งสองลูกเลยนะครับ ได้แล้วหนึ่งลูก
อยู่หลังเนี่ย
นี่ได้แล้วครับสองลูกครับ ลูดลูดลูดให้มันมา นี่ครับให้มันมาอยู่แบบนี้ครับ นี่ครับทั้งสองลูกนะครับ เราก็เอา นี่ ความยาวของตะกร้อเนี่ยครับมาวัดดูครับว่าเราจะทำปมล็อกไว้ตรงไหนครับก็คือทำให้มันสั้นกว่าหรือ แคบกว่าไอ้ความยาวของตะกร้อไว้นิดนึงครับ เพราะมันจะได้บีบหรือว่าย่นตะกร้อลงมาครับมันจะได้แน่นนะครับ นี่ครับประมาณตำแหน่งนี้นะครับ นี่เป็นปุ่มที่สองนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับนี่ปุ่มที่สองของเรา ล็อกลูกปัดเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเรานำตะกร้อมาสไลด์ใส่นะครับ สไลด์ใส่เข้าไปง่ายๆครับนี่ครับ นี่ครับเมื่อเราสไลด์ตะกร้อใส่เข้าไปนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เหลือแค่การผูกตัวเบ็ดใส่เข้าไปแค่นั้นนะครับตอนนี้ครับ ผูกตัวเบ็ดผมก็จะผูกจาก ตัวที่อยู่ด้านบนหรือด้านข้างของตะกร้อก่อนนะครับ ใครจะผูกวิธีไหนก็ตามที่ตัวเองถนัดเลยนะครับ นี่ครับ ความยาวที่เหมาะสมที่ผมใช้ก็ประมาณความยาวของตะกร้อเนี่ยครับ นี่ครับผูกเบ็ดครบทั้งสามตัวนะครับเดี๋ยวเราใช้คีมย้ำนะครับย้ำให้เกิดความแน่นครับ จับครับ นี่ครับเวลาดึงครับดึงอย่าดึงยาวนะครับเดี๋ยวถ้าสาย พี อี ขาดหรือว่า มันหลุดจากไอ้ปลายของคีมนี่แล้วมันจะกระชากมือนะครับให้ดึงแค่ช่วงสั้นๆนะครับ ดึงสั้นๆระยะแค่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรประมาณนี้ครับ ย้ำครับ ย้ำเสร็จก็ ตัดเชือกในส่วนที่มันเกินออกนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัวที่เราตัดเชือกทิ้งไปเนี่ยเราได้เอาคีมย้ำความแน่นแล้วนะครับ ทำแบบนี้จนครบทุกตัวครับ นี่ครับ ผูกเบ็ดทุกตัวย้ำความแน่นทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตัดสาย พี อี ในส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราเอาไปลนไฟกันนะครับนี่ครับ เอาไฟแช็กจุดลนลนลนตรงปลายของสาย พี อี ที่เราตัดเนี่ยครับ เดี๋ยวหาจุดที่มันค่อนข้างจะอับลมหน่อยนะครับ จุดไฟแช็กลนครับนี่ครับ ลนให้ชิดเลยนะครับอืม นี่ครับทุกท่านครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตะกร้อตกปลาหน้าดิน ในแบบและสไตล์ของตกดิน Fishing to Eat ครับ ตะกร้อซ้ายมือเป็นลูกแรกที่เป็นแบบที่ให้นานาได้รับชมนะครับ ส่วนทางขวามือนี้ก็เป็นตะกร้อที่เราผูกด้วยกันเมื่อกี้ครับ นี่ครับหน้าตาออกมาเหมือนกันเปียบนะครับ นี่ครับ รับรองว่าเอาตะกร้อแบบนี้ไปตกนี่หมานแน่นอนครับ เว้นแต่ว่าไม่อยากเอาไปตกครับ อยากเอาเก็บไว้เป็นงานฝีมือครับ ผูกแล้วสวยงามครับผม ถ้าชอบนะครับคลิปนี้ครับ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ออกหมายตกปลาแล้วก็ได้ปลากันทุกคนนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ